สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่โชว์ DC นะครับวันนี้เรามางานเปิดตัว Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับซึ่งเป็นตัวไฟฟ้า 100% เลยนะครับซึ่งจอดอยู่ด้านในแล้วแต่ตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือ Volvo ทุกรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่า C40 คันที่เปิดตัวจะเป็นยังไงกันบ้าง และที่เรายืนอยู่นี่ด้านหลังนี่ก็คือ Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับซึ่งที่ผมมาเปิดด้านหลังนี้ผมมีวัตถุประสงค์เพราะว่าด้านหลังเนี้ยมันคือเอกลักษณ์ของตัว C40 ซึ่งเป็น SUV สไตล์คูเป้นะครับซึ่งพื้นฐานมาจาก XC40 นั่นเองนะครับด้านหลังจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างด้านท้ายมีความเป็นคูเป้นะครับนั่นคือสิ่งที่แตกต่างจากตัว XC40 นอกนั้นในส่วนของสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้า ของระบบขับเคลื่อนต่างๆนั้นใช้ตัวเดียวกันครับเพียงแต่สเปคคันนี้ ยังไม่ใช่สเปคที่ขายในบ้านเรานะครับล้ออลลอยเป็นขนาด 19 นิ้วเท่านั้นนะครับแล้วก็หลังคาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจุดชาร์จนะครับจะมีเพียงจุดเดียวถ้าคันนี้จะมี 2 จุดจะมีตัว CHAdeMO มาให้ด้วย ครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับก็อย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกับตัว XC40 นะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ Pixel LED Light นะครับซึ่งให้ความสว่างและไฟพวกนี้มันจะ calibrate ตัวเองจะติดปึ๊บแล้วก็ดับซึ่งเวลาขับไปเนี่ยนะครับเวลามีรถสวนมาไฟจากด้านนอกมันจะค่อยๆลดลงให้ นะครับไฟจะได้ไม่แยงตาคนอื่นนั่นคือความอัจฉริยะของเขานะครับและนี่ก็คืออีกจุดที่แตกต่างจากตัวที่ขายจริงในบ้านเรานะครับถ้าตัวที่ขายจริงจะมีแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวโชว์ที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมีช่องชาร์จตรงด้านหน้าเข้ามาด้วยแต่ตัวจริงจะมีแต่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับก็จะเหมือนกับตัว XC40 เป็นแบบ closed grille ก็คือเป็นกระจังหน้าแบบปิดเพราะว่าเขาไม่ต้องการอากาศเข้าไปอยู่แล้วอันนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Volvo เนี่ยมีระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive สามารถทำได้ถึง Stop and Go พวก Lane Keep ต่างๆนะครับ รวมไปถึงระบบ Blind Spot และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ซึ่ง Volvo ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้ว ภายในนี้เขาบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ใช้วัสดุที่ปราศจากวัสดุหนังสัตว์ 100% เลย นั่นก็คือเป็นวัสดุที่รักโลก 100% เลย และที่สำคัญถ้าขึ้นมาปุ๊บ ใครที่ยังไม่เคยขับรถ EV อาจจะงงว่าเฮ้ยปุ่ม Start ปุ่ม Power มันอยู่ไหน อันนี้มันเป็น Smart Power นะครับ เราสามารถขึ้นมาแล้วเราเหยียบเบรกแล้วขึ้นคำว่า ready นั่นคือรถพร้อมที่จะวิ่งแล้วนะครับ เราสามารถเหยียบเบรกและใส่เกียร์แล้วไปต่อได้เลย สิ่งที่แตกต่างจากตัว XC40 นะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพวกวัสดุตกแต่งต่างๆ ที่เป็นคนละลาย แล้วก็ตัวบุตรงประตูนี่เป็นสีฟ้า เช่นเดียวกับพื้นเหมือนกันพื้นก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน นอกนั้นดีไซน์อะไรก็จะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ความโปร่งของช่วงหลังคาเนี่ยจะลดลงจะน้อยกว่าตัว XC40 เพราะว่าอันนี้เป็นรูปทรง SUV Coupe นะครับ มันก็จะเลยหลังคาก็จะเลยมีความลาดเทลงมามากกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตัวที่เก็บของด้านท้ายก็จะมีผลทำให้มันอาจจะน้อยลงไปด้วยนะครับ เรามาดูพื้นที่เก็บของของเจ้า C40 กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าด้วยความที่เป็นรูปทรง SUV Coupe มันเลยทำให้ท้ายลาด ซึ่งความสวยงามนั่นแน่นอนบอกได้เลยว่ามันสวยงามเหมือนรถพวกคู่แข่งที่เป็น SUV Coupe เลยไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ส่วนที่โดดเด่นอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ ไฟท้ายนะครับ แบบ Pixel LED เนี่ยจะมีการเว้นช่องให้ละนะครับ เวลาเรากดปุ่ม Start เนี่ย ตัวนี้มันจะ calibrate ให้หนึ่งครั้งตึ๊บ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 สวยงามมากๆ C40 คันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งให้พละกำลังถึง 408 แรงม้า แรงบิดถึง 660 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ ส่งถ่ายกำลังลงสู่ล้อทั้ง 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ all wheel drive เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นนะครับ ใช้ขนาดแบตเตอรี่ 78 กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 420 กิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นระยะทางที่เราสามารถเดินทางใช้งานจริงไปต่างจังหวัด สามารถชาร์จครั้งเดียวที่บ้านได้เลยนะครับ ส่วนเวลาในการชาร์จนั้นนะครับ เราสามารถชาร์จแบบ AC ใช้เวลา 11 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จจาก DC เราใช้เวลาเพียง 45 นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะ on board สามารถรับได้ถึง 150 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ครับ และนี่ก็คือ Volvo C40 Recharge Pure Electric นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Volvo ลำล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาตั้งสนนราคาไว้ที่ 2,750,000 บาทนะครับ ราคาน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถไฟฟ้า EV นะครับถ้าท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันในงานมอเตอร์โชว์ได้เลย หรือว่าถ้าเรามีโอกาสได้ยืมมาทดสอบเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้างสำหรับ C40 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ